สวัสดีแฟนๆชาว Toyota Kaennakorn ของเรา วันนี้เราพามาชม Fortuner Legender นะครับ สองพันยี่สิบสาม วันนี้จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับรถ Fortuner ว่ามันมีฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างนะครับสำหรับรุ่นใหม่เนาะเริ่มไล่ตั้งแต่เกรด G แล้วกันนะครับ เกรด G ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าเพิ่มฟังก์ชันเตือนแรงดันลมยางมาให้นะครับสำหรับเกรด V นะครับเตือนแรงดันลมยางแล้วก็ใส่ Wireless Charger ก็คือที่ชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับ Legender ของเราที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะครับ อ่าก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับขนาด เก้า นิ้วครับที่เพิ่มมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ ให้มันคมชัดมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ใส่ระบบเตือนแรงดันลมยางมาให้ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวท็อปสุดของเรานะครับ พี่ใหญ่นะครับก็คือรุ่น จี อาร์ Sport สำหรับรุ่นนั้นนะครับแน่นอนครับ เพิ่มพละกำลังนะครับถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าเพิ่มแรงม้ามาอีก ยี่สิบ ตัวครับเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ตัวบอกเลยว่าแรงสุดๆนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปชม รถที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ Legender นะครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ชมได้เลยนะครับพอชมเสร็จก็ตัดสินใจซื้อได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันครับด้านหน้าไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าครับไฟหน้าครับ ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนนะนะครับเพราะว่ารูปลักษณ์การออกแบบการดีไซน์ครับค่อนข้างที่จะหล่อแล้วก็ลงตัวบอกเลยว่ารุ่นนี้ครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรแรงเหลือๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ในส่วนของ ตัวไฟตัดหมอกเองครับก็เป็น แอล อี ดี ครับไม่มีการปรับเปลี่ยนนะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็น Sequential ครับเป็นไฟเลี้ยวแบบไต่ระดับพร้อมกับเซ็นเซอร์ครับ ด้านหน้าสองจุดแล้วก็ด้านท้ายอีกห้าจุดรวมนะครับเป็นเจ็ดจุดบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยครบครันยังมาพร้อมกับตัวครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ที่เรามองเห็นรถรอบคันก่อนที่จะออกตัวเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็ยังมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ครับ ตัวที่อยู่หลังโลโก้ของเราจะเป็นเรดาร์นะนะครับ ตัวเรดาร์นี้นะครับตรวจจับรถคันหน้านะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะครับจะมี พี ซี เอส ครับเตือนก่อนการชนนะครับแล้วก็ แอล ดี เอ เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ ดี อาร์ ซี ซี หรือว่า Dynamic Radar Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับ บอกเลยว่า อุปกรณ์ความปลอดภัยครบครันอ่ะเดี๋ยวเชิญมาด้านข้างนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านข้าง ล้อลอยนะครับล้อลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็น two-tone นะครับเป็นสีเทาปัดเงานะครับเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่จะเพิ่มครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจวัดแรงดันลมยางมาให้ครับ ในทุกเกรดรุ่นครับที่เป็น Fortuner สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนของช่วงล่างครับยังเหมือนเดิมนะนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ ขับปีกนกคู่ส่วนด้านหลังเป็น four link นะครับบอกเลยว่านุ่มนวลยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมครับอ่ะมาที่ด้าน ข้างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของครับ เกรด Legender นะครับจะให้เป็นอาจะให้เป็นหลังคาดำมาเลยนะครับ อันนี้ พ่นสีมาจากโรงงานเลยนะครับเป็น two-tone จะมีแค่สามสีครับมีขาวมุกครับหลังคาดำแดงหลังคาดำแล้วก็สีดำนะครับจะมีแค่สามสีเท่านั้นในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นไฟท้ายแบบบูมเมอแรงนะนะครับ เป็นท่อนำแสงซึ่ง ให้ความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential หรือว่าไฟเลี้ยวแบบไต่ระดับ เป็นไฟวิ่งนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆส่วนในด้านท้ายยังเหมือนเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายนะครับซึ่งออกแบบให้ดูสปอร์ตมาพร้อมกับสีดำเงาตัด ขับกับสีขาวทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ตัวกล้อง ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องหลังแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยจะมองเห็นได้ชัดเจนและยังมาพร้อมกับ อาร์ ซี ดี เอ นะครับหรือว่าระบบเตือนขณะถอยนะครับ มาพร้อมกับตัว Blind Spot เตือนหมวดสายตาด้วยนะครับอันนี้คือให้มาครบครัน อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในกันนิดนึงบางคนนะครับอ่าบางคน อยากเห็นแล้วล่ะว่า ระบบเตือนแรงดันลมยางนะครับเปิดปิดอยู่จุดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับอ่ะอยู่จุดนี้นะนะครับ เราสามารถเซตได้นะครับเราสามารถเซตได้ นะครับอยู่จุดนี้ครับถ้าแรงดันลมยางครับอ่ามันยางมันอ่อนลงนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ให้เรามา reset แล้วก็ตั้งค่าตรงปุ่มนี้เลยนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ในส่วนของจุดอื่นนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับยังหล่อเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอะไรครับในรุ่นอ่า Legender นะครับภายในจะเป็นเบาะดำแดงนะจะเป็นเบาะ two-tone นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลด้านข้างนะครับจะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงตัดกันทำให้รถดูสวยนะครับแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับตัวไฟ Ambient Light นะครับใส่มาเฉพาะในรุ่น Legender เท่านั้นนะครับ ในส่วนของภายในนะครับเช่นเดียวกันครับ ภายในไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมกับด้ายเป็นสีแดงนะครับเป็นด้ายสีแดงครับพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยแล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็ในส่วนของในรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่ามีระบบ Kick Sensor หรือว่าระบบเตะเปิดฝาท้ายให้ด้วยนะครับ เฉพาะในรุ่น Legender ขึ้นไปนะ Legender แล้วก็รุ่น จี อาร์ Sport ใส่มาให้ ถ้ารุ่นอื่นอยากติดตั้งเพิ่มเติมได้ไหมได้ครับ สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ดูหล่อยิ่งขึ้นครับ เรามาชมนะครับ เครื่องเสียงใหม่ครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ บอกเลยว่าออกแบบสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ในหน้าจอนี้เครื่องเล่นนี้นะครับ อย่างเช่นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็อยู่ด้านนอกครับ เราแตะเพื่อดูมุมกล้องได้เลยนะครับ สังเกตว่ามุมกล้องครับ เห็นไหมครับ กล้องจะหมุนรอบคันนะครับเพื่อให้เราตรวจสอบว่ารอบคันของเรานะครับ ปลอดภัยนะ ก่อนที่เราจะออกตัวนะครับ เราก็จะเพิ่มมุมกล้องให้เราเห็นหลายๆมุมนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกมุมนึงนะครับ ซึ่งเราสามารถแตะดูมุมกล้องได้เลยว่าเราอยากดูจุดไหนนะครับ เป็นพิเศษ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราดูด้านหน้ารถ ด้านหน้ารถของเรา ให้หันเข้าหาเราได้เช่นเดียวกัน หรืออยากดูอยากจะดูด้านท้ายครับ มันก็จะหมุนมุมกล้องมาที่ด้านท้ายเพื่อให้เราดูว่าด้านหลังของเรามีอะไรผิดปกติไหม นี่แหละครับ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับสำหรับมุมอื่นครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้มุมด้านหน้าครับ อันนี้มุมกว้างรอบคัน อันนี้เฉพาะหน้าอย่างเดียวครับ ซูมให้เห็นเฉพาะหน้าอย่างเดียว อันนี้มุมฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แล้วก็มุมวนรอบคัน บอกเลยว่านี่คือทีเด็ดเลยนะครับของ Fortuner ครับสำหรับรุ่น Legender ขึ้นไปนะนะครับ รุ่น จี อาร์ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนอีกจุดหนึ่งครับ จุดเด่นนะครับ ซึ่งเครื่องเล่นเขาจะให้มาครับ จะเป็นแบบ Type A แล้วก็ Type C มาให้เลยครับ เพราะว่ารถรุ่นปัจจุบันนะครับ สายชาร์จจะเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ เขาก็เลยให้ทั้ง สอง จุดมาสำหรับ Type A รุ่นเก่า แล้วก็ Type C รุ่นใหม่ สามารถเสียบแล้วก็ลิงก์ Apple CarPlay หรือว่าอ่าอ่าลิงก์พวกแผนที่นะครับสำหรับ Android Auto นะนะครับ เพราะว่า Android Auto ยังใช้สายเสียบอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับ Apple CarPlay ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ดูแผนที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนมุมอื่นฟังก์ชันอื่นนะครับนะครับ หน้าจอจะประมาณนี้ อยากจะดูเมนูอื่นเราแตะได้เลยครับนะครับปุ่มสี่เหลี่ยมครับ เพื่อดูมุมอื่นหรือตั้งค่าอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสำหรับข้อมูลตัวรถครับ เราสามารถดูอัตราน้ำมันครับต่อเที่ยวระยะทางที่เหลือบันทึกล่าสุด ระยะที่เข้ารับบริการ บอกเลยว่าฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างก็ยัดเข้ามาใส่ในเครื่องเล่นนี้นะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เราพาชมรอบคันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับสำหรับรถ Fortuner สองพันยี่สิบสาม ว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มออปชันอะไรเข้ามาบ้าง เริ่มเกรด G นะครับเพิ่มเตือนแรงดันลมยางมาให้เกรด V นะครับเตือนแรงดันลมยางแล้วก็ Wireless Charger หรือว่าชาร์จแบบไร้สายนะครับ ส่วน Legender นะครับ เพิ่มเตือนแรงดันลมยางแล้วก็ใส่เครื่องเล่นนะครับขนาดเก้านิ้วใหม่แล้วก็มีจุดเสียบนะครับเป็น Type A แล้วก็ Type C มาให้สองจุดเลยนะครับ แล้วก็เกรดสุดท้ายครับ จี อาร์ Sport นะครับ รุ่นนี้นะครับเพิ่มพละกำลังมาให้ แรงบิดจากห้าร้อยเป็นห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรจากสองร้อยสี่เป็นสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าเพิ่มมามาอีกยี่สิบตัวนะครับ บอกเลยว่าแรงเหลือๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับให้แฟนๆชาว Toyota Kaennakorn นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นรุ่นใดเกรดไหนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ